คุณมณีนาถครับและหลังรับมอบหนังสือแล้วนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานวุฒิสภาก็เตรียมนัดหมายหารือวุฒิสภานะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันนอกรอบในประเด็นการแก้ไขปัญหาวิกฤตบ้านเมืองนะครับอย่างช้าที่สุดภายในสัปดาห์หน้าครับ นายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นะครับนำมวลชนบางส่วนเคลื่อนขบวนมายังรัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือแสดงจุดยืนและข้อเรียกร้องของกลุ่มกปปส.ต่อนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานวุฒิสภาครับ โดยตามข้อเรียกร้องนะครับขอให้วุฒิสภาและประธานศาลฎีการ่วมหารือกับกลุ่มกปปส.เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับวิกฤตการเมืองด้วยการคัดสรรนายกรัฐมนตรีคนกลางเพื่อบริหารบ้านเมืองและจัดตั้งสภาปฏิรูปนะครับเพื่อเดินหน้าปฏิรูปการเมืองครับ หลังรับมอบหนังสือนายสุรชัยยืนยันจุดยืนของวุฒิสภาในการร่วมแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองนะครับโดยเตรียมนัดหมายสวหารือนอกรอบเพื่อระดมแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างช้าในสัปดาห์หน้าครับ
ผมจะเชิญสมาชิกทั้งหมดมาประชุมนอกรอบเพื่อช่วยกันหาทางออกให้กับบ้านเมืองนะครับ เป้าหมายสำคัญก็คือว่า ท่าน ต้องช่วยผม แล้วก็ เราต้อง ประสานความเห็นที่แตกต่าง ของทุกๆฝ่ายเข้าด้วยกันนะครับซึ่งผมมีความตั้งใจอย่างนั้นแล้วก็จะรีบดำเนินการซึ่ง คาดว่าจะรีบเชิญสมาชิกวุฒิสภามานอกรอบเพื่อช่วยกันหาทางออก ให้กับบ้านเมืองสิ่งที่ผมอยากจะ กราบเรียนฝากท่านสุเทพกับคณะไปก็คือว่า เราไม่ต้องการเห็นความสูญเสีย ของชีวิตพี่น้องประชาชนเกิดขึ้นอีกนะครับ ท่านจะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรก็สุดแล้วแต่ ขอว่าพยายามอย่าให้เกิดการปะทะ หรือความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นนะครับ
โดยมาตรการรักษาความปลอดภัยบริเวณรัฐสภานะครับเป็นไปด้วยความเข้มงวดเพื่อรับมือการเคลื่อนของมวลชนนะครับด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยของรัฐสภารวมถึงกำลังทหารตำรวจตามการประสานร้องขอก่อนหน้านี้ครับและตลอดการเคลื่อนไหวจนถึงขณะนี้นะครับยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยยังไม่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นครับ ขณะที่การประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญนะครับอยู่ระหว่างขั้นตอนการลงมติให้ความเห็นชอบนางสาวสุภาปิยะจิตติเป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.หลังการประชุมลับเพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการตรวจสอบประวัติและความประพฤติเสร็จสิ้นครับและโดยวาระพิจารณาหลังการให้ความเห็นชอบกรรมการปปช.แล้วจะเข้าสู่ญัตติการเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาคนที่2และแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อสรรหาสวดำรงตำแหน่งกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาครับ ครับโดยการเลือกประธานวุฒิสภาคนใหม่นั้นนะครับที่ประชุมเห็นตรงกันนะครับให้พิจารณาโดยเร็วไม่เกิน 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับด้วยเหตุที่มีการเคลื่อนไหวของมวลชนกลุ่มกปปส.ครับคุณมณีนาถครับ
ขอบคุณ